สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บ้านแต่เนาะค่ะเนาะบ้านแต่อ่ามาตามแม่อัมพรนะคะงวดเมื่อกี้แม่อัมพรเข้าแปดสองตรงๆนะคะเนาะอ่าเลขเขานะคะเนาะเพิ่นโค้งสุดท้ายเพชรพารวยก็บ่ได้มาตามนะคะเนาะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาตามต่องวดเนาะค่ะเนาะมาตามแต่ต่องวดแบบนี้ค่ะโค้งสุดท้ายส่วนหลายนั่นเฮาบ่มีเวลามาตามเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็สิพยายามตามให้เนาะค่ะเนาะอ่ะงวดนี้ก็เฮามาฟัง อ่าเลขคำนวณของแม่อัมพรเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะงวดเมื่อกี้ก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะเนาะแปดสองสองแปดเนาะค่ะไปเดี๋ยวเพชรพารวยพาไปสอบถามพาไปคุยพาไปตามเลขแม่อัมพรเนาะค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดอ่ะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อัมพรสวัสดีค่ะ
เอาแม่สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเป็นทางการจ้ะ
อ่าแม่ค่ะ
จ้ะ
ทราบข่าวแม่อำพรคำนวณเลขไว้แล้ว
ค่ะ
คำนวณไว้แล้วบอกแม่
แม่น
เลขออกปุ๊บคำนวณไว้เลยโอ้เห็นได้ยินแว่วๆว่าเลขสวยมากงวดนี้
แม่น <chuckles>
เป็นยังไงว่าสวยแม่
มันสวยแม่ว่าสวยสวย <laughs> มันแบบว่าแม่ก็ชอบนำนะ
ค่ะ
ค่ะ
สมลำ
เมื่อกี้
บางนึงกับแม่ก็ได้อยู่แต่ว่าแม่ก็ซื้อเอาแต่ว่าแต่ว่าซื้อเลขธูปเออแต่ว่าจุดว่ามันใจกับมันคือว่ามันมาซื้อมือออกเนาะมันก็บ่ทันเราบ่มีเงินสดเราเซ็นเขานะ
อืม ค่ะ
วันนี้มันก็เลยได้เลขคือเขาว่าเต็มแล้วอั้นได้ครึ่งหนึ่ง
อืม จ้ะ ได้ครึ่งหนึ่ง
ได้อยู่เก้าสิบบาท แต่มันได้ครึ่งเขาจ่ายครึ่งหนึ่ง
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
<chuckles> ไม่ได้เต็ม
อืม
ค่ะ
ถือว่าเป็นเลขอั้นนะบอกง่ายๆก็อย่างนี้ถือว่าได้อยู่เนาะ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
<chuckles>
เมื่อกี้แม่ไปคำนวณในห้องครัวใช่ไหมคะ
จ้ะ
คำนวณเลขในห้องครัวได้ยินเสียงพูดบอกว่า อ่ะ เลขสวยว่าอย่างงั้น คำนวณได้เลขสวยเนาะแม่เนาะ
<chuckles>
ค่ะ คำนวณได้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แม่เอาโชว์
พอไปนะ
เอาโชว์เลยแม่เอามาโชว์เลยเลขคำนวณแม่อะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาช้าอะ
เออ
เขียน ตัวไหนเนาะบัดนี้เนาะ เอาเมจิกบ่เขียนแม่หรือจั่งใดเนาะ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่แม่เนี่ย
ไม่ใช่ตอนมันงวดที่แล้ว <laughs> มันสิผลการสิกลับไว้จำไว้อยู่ได้บางงาน
อ่ะแล้ว
เป็นเล่มเลย
แล้วงวดนี้อ่าคุณแม่ฝันบ่ค่ะ
ว่าถ้าในฝันอยู่แต่ว่ามันจะว่าจังไดดอกแต่ว่าฝันก็คือืมันลืมๆนะ
อ ม
อืม
อืม
นี่บ่เฮ็ดจั่งใดสิแนมเห็นล่ะบัดนี้
เอาไม่ให้เลยอะ ตัวเล็กมาก
เนี่ยบ่เห็นก็เว้านำก็ได้
เขียน
เอาเว้าเลยไหมอะเอาคุยก่อนก็ได้ไหมอะ
เขียน เขียนลงใหม่เนาะแม่เนาะ เอาเขียนลงกัน
เออตัวใหม่นี่แหละงวดที่วันที่หนึ่งกันยานี่แหละ
เอาแม่แม่เล่าฟัง
แต่ยังไม่ได้เขียนวันที่เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ค่ะ
มีเลขอะไรบ้างแม่คุยเลยจ้ะ
เก้าเจ็ดแปดไอ้ไอ้สามตัว
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดห้าหก
ค่ะ
ไอ้มาสองตัวล่างก็ได้สามเจ็ด
ค่ะ
กับหนึ่งหก
ค่ะ
อืม
โอ้
ค่ะ
อืมเลขมี
อ่ะเดี๋ยวเขียนใหม่เดี๋ยว
บ่หลายเนาะค่ะเนาะเลขมีบ่หลาย
เดี๋ยวเขียนเอาใหม่เนาะแม่เนาะ เอาปากกาเขียนใหม่เพราะว่าสิได้เห็นแนมเห็น
แม่ตัวใหญ่ๆเลยแม่
ให้กระดานแม่เนี่ยบอก
ค่ะเขียนใส่กระดาษแม่ก็ได้ค่ะ
เอฟ ซี เลขแม่แม่อัมพรนะครับ
เห็นปะ แต่ว่าขันสิมาโค้งสุดท้ายก็มาตามเลขธูปเด้อ พอแม่สิจุดวันพระ
อืม
วันนี้มันเลยวันพระแล้วต้องมาจุดวันที่ยี่สิบเจ็ด
วันนี้วันนี้วันพระค่ะวัน
เออ
ครับ
นี้วันพระ
วันวันที่ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงนี่ก่อน
ยังไม่ได้จุด
ค่ะ
หวยออกก็มีอยู่
อืม
อ๋อค่ะ
ทุกเย็นวันพระ
แม่ชอบตัวไหนแม่ที่หลายหลายหางไม่ชอบตัวไหนสุดๆที่บอกว่าเลขชอบเมื่อกี้นี่
เออที่แม่บอกว่าเลขสวยใช่ไหม
เลขสวย จ้ะ
แม่จะชอบ ไอ้ เจ็ดห้าหกนะ
เจ็ดห้าหก
แม่วงกลมให้หน่อยจ้ะเจ็ดห้าหก
ใช่
ปากกาแดงวงกลมเลยจ้ะ
วงกลมเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
แม่วงกลมเลขชอบแม่ชอบตัวไหนวงกลมให้ เอฟ ซี หน่อย
อืม
อันนี้ สองตัวนี้แม่จะชอบหนึ่งหกนะ
อ่ะแม่วงกลม
ค่ะ
อืมวงกลมเลยค่ะแม่
เลยจ้ะ จัดไปแม่อ่ะชอบ
นะเอาเอาสีว่าไม่ชอบเนาะ
ครับไม่ชอบก่อนอ่ะ
จ้ะแม่ชอบ
เอฟ ซี ชมอีกครั้งหนึ่งครับมีเลขแม่
อืม นี่นะคะ
แม่อัมพรนะครับ
เลข อ่า สูตรคำนวณของแม่อัมพรเด้อค่ะ นี่ค่ะ
ให้บนล่างเลยนะคะ เลขที่ชอบก็ที่วงกลมไว้อะนะคะ
แม่บอกให้รอธูปอีกครั้งหนึ่งจะจุดธูปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายค่อย
โค้ง
เนาะค่ะ
มาก็ได้
สุดท้าย
หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดนะไม่จะได้จุดวันพระเนาะบอกบอก
ยัง
อืม
อีกที
จากงวดที่แล้วแม่สองแปดแปดสองเต็มๆให้รอเลขธูปอีกครั้งหนึ่งเนาะ
วันนี้ให้ให้สูตรคำนวณไปก่อน
ค่ะ เอาลงนะคะแม่
เพราะว่างวดที่แล้วมันเข้าเลขธูปเนาะ เผื่อเผื่อธูปให้โชค
ค่ะ
แม่พอจำได้ไหมฝันจำไม่ได้เลยบอก
ฝันบ่
จ้ะ
ฝันว่าเกิน ดีอยู่เลย แต่ว่ามันลืมความฝันฝันว่าดีอยู่
ฝันว่า
อืม
ว่ามันไม่ได้ถูกมากนะว่าฝันว่า ได้ปลาได้ปลากระปาปีคือปีมันฟูบอกบอกอะไรพวก คือมันคือมาถ่ายยูทูบนะ
ค่ะ
บอกเพิ่นไปเลยว่าแม่น่ะบ้านจะถือหวยแต่ว่าฝันว่าได้ปลาจะได้มันปีคือปีมันฟู บอกเพิ่นว่าจังซั่นแต่ว่าคือสิได้ที่ว่าจุดธูปแล้วนั่นน่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยบอกเลยถูกแล้วลงไปเลย
อืม
มัน เมื่ออื่นแม่ก็บ่มีเงินซื้อว่าสิซื้อแต่หัวปีว่าเสี่ยงเลขไว้ร้อยคูณร้อยก็ว่าสิซื้อเงินก็ขาดเนาะ
ค่ะ
บัดมือออกเข้ามาเคลียร์สิว่าเลขที่หนึ่งถือสิว่าอ่านเขาก็มาเคลียร์มือออกก็เซ็นเอามือออกเลยบัดก็มันจะได้เลขกัน ไปช้าๆไปเลย <laughs> หวังนะ
ค่ะ
มันบ่ได้ตัวเดียวนะเออ
ค่ะ
อืม
แม่น บัดออกเจ็ดนั่นแม่นบ่คิดว่าสิซื้อได้เจ้าไหนเจ้าไหนไปบอกถึงเขาว่าให้เขาลงหกเจ็ดให้แน่จะได้เป็นลางบน
อืม บ่
เออ
อืม
ที่แหลงไม่สิซื้อแต่แปดสองตรงๆเลยว่าสิซื้อบนล่างน่ะ
อืม ค่ะ
เออจะว่าไปเผลอปากไว้จังนะว่าเอาหกเจ็ดนำจังได้ถือเป็นสองเด้งอะนะ
อืม ได้ทั้งบนทั้ง
โอ้
มือออกไหน
ล่าง
ค่ะ
ซื้อมือออกมือเดียวเลยได้
อื
อืม
ได้บนล่างด้วย
ม
ใช่
โอ้
ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
แม่
แต่ว่าเครื่องค่านี่เป็นแปดสองบ่เครื่องค่า แปดสองสองแปดแม่นบ่เลขเครื่องค่า
ทั้งสองเลยบัดนี้
ทั้งสอง
แม่
อ๋อ
แต่นี่ละแม่ว่าเลขคำนวณนี่มัน
อ่ะแม่โชว์อีกครั้งหนึ่งก่อนจบ
คือว่าหันเนาะมันขาดไปแล้วเนาะที่เพิ่นเข้าไปสุดแต่พ่นมาภายศูนย์สี่แล้วก็สี่หนึ่งสองมันจะเข้าไปแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กับศูนย์สามมันเข้าไปแล้วแม่เลยเนาะย่านเพิ่นป๋าเพิ่นป๋าเลขคำนวณ
อืม อืม
เออวันนึงเพิ่นก็บ่เข้าเนาะมันบ่เข้าถูก
อืม อืม
มันแม่คิดว่ามันสิมาเข้าอันนี้บ่จังเลยคิดมักเจ็ดห้าหก
อืม
อืมเจ็ดห้าหก
เด็กมักมักแห้งไหม
คิดมัก
มักแห้งบ่
เจ็ดจะมาว่องให้
มักแห้งจนวงให้เนาะ
อืมอันนี้ก็ก็ชอบแบบคือว่าวันครูมันนานแล้วเนาะ
ค่ะ
จะเป็นปีละ
อืม ค่ะ
จดที่แล้วก็ชื่อจนระเบิดจดอ่านเลย
อืม
แบบนี้เลย
อืม
ค่ะ
เลขหนึ่งหกนี่บ่คะ
แม่น
ค่ะ ลงค่ะแม่ จ้ะ
อืม
คันได้มาเนาะ
แม่น
เพราะว่างวดเมื่อกี้บ่ได้ตาม เพราะว่ามันหลายทางเนาะ
แม่น
ต้องตามหลายทางก็เลยบ่ได้ตามแม่ เอฟ ซี อย่าด่าเด้อเนาะ แม่นบ่คะ
ก็บอก ก็เว้าไปอยู่ว่าบ่ได้ตามเนาะค่ะเนาะ
อืม
เออ
งวดนี้ก็
ก็บ่แน่นั่นน่ะค่ะ ก็บอกบ่ได้ว่าสิตามหรือบ่ตามเนาะ
พยายาม
คันว่า จ้ะ
อ่าเพราะ
ตามให้
คันว่าสิตามเดี๋ยว
ว่าเราไปละทางเนาะเออ
เอฟ ซีสิท่าแม่นจ้ะ
ค่ะ
บ่เราบ่ได้ไปทางเดียวแม่นบ่แล้ว
แม่นค่ะ
บ่รับคือว่าคือคือว่าไงว่าบ่สะดวกไปว่าเราเออเราไปทางนี้แล้วเราคือเราสิกลับแม่นบ่ล่ะ
บัดนี้ ค่ะ แม่นจ้ะมันมันไกลพร้อม
อืมมันก็
แต่ละหม้องแต่ละที่น่ะค่ะ มันไกล
แม่น
เข้าใจแอดมินอยู่เด้อนะคะ เอฟ ซี เนาะ
<chuckles>
<chuckles> อย่าสิด่าเด้อค่ะ <chuckles> อย่าสิว่าเลขออกคือบ่เห็นว่าซั้น สิว่าอยู่เนาะ ก็บ่ได้ตามนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อำพลนั่นมื้อเพิ่นมาให้ถ่ายวันที่สิบห้าแม่บอกว่ามันสิเขียนลงในกระดาษเพิ่นก็บ่ให้เขียนในถ่ายแต่รูปเด้เพิ่นก็เลยห้ามเด้
อืม
เออก็มีแต่ว่าเลขสูตรขึ้นเรื่องกระดาษที่ว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่เจ้าถามว่าแม่ให้เลขไปบ่ได้เด้ก็ถ่ายรูปเธอเลอผ่านรูปเนาะอยู่ว่าจ้ะ
อืม แม่จุดอยู่บ้านบ่ มื้อวันพระ
แม่น แม่น
อืม จุดธูปอยู่บ้าน
จักว่าให้ลูกไล่เบิ่งมันแม่นบ่ล่ะนนแม่ได้ลงบ่มันเขียนอีหลีจังได๋เช้าว่าเออแม่แม่นอยู่เออลูกเออ
เพิ่นถ่ายไว้อยู่จ้ะ ลูกชายถ่ายไว้อยู่จ้ะเมื่อกี้นี้เนาะ
เออ
ค่ะ อืม ค่ะ
เจ็ดแปดสองนะคะงวดเมื่อกี้
แต่ว่าไอ้คนสุรินทร์น่ะเพิ่นได้เป๊ะๆเลย
ค่ะ
เอออันนั้นลงให้เพิ่นเลยได้ลูกเลขธูปนั่นลงเลยลงสีแดงจังซี่ล่ะ
จ้ะ
<laughs>
ค่ะ เมื่อกี้แม่ก็
เดี๋ยวเพิ่นสิมาหามันเอาไปหาจันแมวก่อน
แม่ หนึ่งหกนี่สิเป็นหนึ่งเก้าไว้ได้บ่นี่
คิดว่าอาจสิได้
หกกับเก้าเนาะ หกกับเก้าก็แทนกันได้เดะเนาะ
อืม ได้
อืม กลับหัวเนาะค่ะ
กลับหัว
ๆอืม
กลับหัวเอา
อืมแม่น
ค่ะ
แต่ว่าแม่บ่เขียนลงดอกไปกลับเอาเองมันสิหลายต้น
จ้ะหนึ่งกับเจ็ดก็แทนกันได้คือกัน
แม่น
ค่ะ อันนี้เว้าเว้ากันไว้
ว่าหั้น บ่แม่นว่าแม่เว้าเรื่องของเนาะแม่ว่าลงข่าวจั่งใดสี่เจ็ดจั่งบ่คิดว่าเอาหนึ่งให้ F อันที่มาขายแหน่
อืม
มันหยังอำบัดนี้ออกแล้วจั่งคิดได้
จ้ะ มันบ่มีอิหยังให้ปากแม่นบ่ ปากบ่ได้แม่นบ่ปาก
แม่นแม่นปากบ่ได้คือของปิดเลย
โอ้
นั่นแม่ก็ได้สามสิบบาทเดะนั่น
แต่ว่า แต่ว่าหนูเว้าอยู่มื้อนั้นน่ะ ที่แม่ให้สี่เจ็ดนั่นน่ะ สี่สี่เจ็ดบ่ หนูก็เว้าอยู่ว่าหนึ่งกับเจ็ดมันแทนกันได้ เป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะ
อืมเจ้าบอกแต่ว่าบ่ได้เขียนลงเนาะ
จ้ะ ก็เว้าให้ฟังอยู่ว่าแทนกันได้จ้ะ ก็เข้าคือเก่าล่ะจ้ะ <chuckles> เพียงแต่ว่ามันก็บ่ตรง
อือฮึ
ๆ ปานใดเนาะ
อืม
แม่น
ค่ะ
อันนี้ก็คือเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะ
นั่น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 แม่ถืออันที่หนึ่งแม่ได้เลขเก้าเด้
อืม
มือเลขออกถือบ้านจังซี่แล้วลูกได้เก้ามาก็เลยไปสั่งได้โลนึงแม่ก็ว่าเต้าสี่ขา
ค่ะ
ก็ได้อันคือเก่าก็จ่ายครึ่งคือเก่าบาทแต่ขายเลขอันหลายนี่บ้านแม่
อืม ค่ะ
อือแบบเขาเว้าเลยเออมันมันบ่ได้นี่ไดแต่อันเขาก็บ่ง้อเพราะว่าคนมันบ่ถือก็ต้องถือเขา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ อ่า สุดท้ายนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ กับแนวทางของแม่อัมพรเป็นเพียงแนวทาง
จ้ะ
นะคะ อ่า กับเลขสูตรคำนวณนะคะคุณผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ของแม่อัมพร
เอาไว้ให้ไปแล้วก็ให้ไปนอน
นะคะ
อา
ฝันอันนั้นดีๆก่อนค่อยซื้อนะแม่ว่า
ค่ะ
จ้ะ
เออเดี๋ยวบัดมาส่งท้ายมาเอาเลขธูปอีก
จ้ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแม่มาก
ผิด
ๆ เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ
จ้ะ
อวยพรให้
สวัส
ขอบคุณค่ะ
FC ร่ำรวยเด้
ขอบคุณค่
จ้ะ
อเอ
ะ
สวัสดีค่ะ
อให้ได้ถูกลอตเตอรี่ซะ
ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ